พอได้เงินไปลงเฮียนเนาะเรกจันเฮียนอยู่ฮอกมอสี่ไปเด้สโิโชคดีเนาะสิได้เป็นแฟนท <c oughs> ีได้เป็นภรรยาในอนาคตอนาคตฮันโลนึง่งแสนเศร้าตอ,อนหกปีนะข้อฟันเขาโน่งจะเป็น่ยนยังมัติว่าเฮียนจบอะไรเนี่ยยังโม <c oughs> ้เลยวะดีเลยตามสบายฟันเนาะ กราบสวัสดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบอกภัยเบิร์สุขสุขคนเข้ามาติดตามรับส้มคลิปวิดีโอนี้เนาะบารรับผ้าพี่น้องมาเบิ้งสาวงามนะฮะประจัหมู่บ้านแกงค่งเพิ่นกระลังตากหน่อไม้ย่างหน่อไม้ใช้ไฟอยู่พี่น้องเลยตอนนี้เพิ่นเฮ็ดหน่อไม้แห้งน่อไม้ย่างนะหน่อไม้ไผ่เนาะหน่อไม้ไผ่จากธรรมชาติเลยเพื่อขายเนาะหาเงินมาซื้อข้าวซื้อน้ำกินมาจุนเจือชีวิตครอบครัวเซฟพ่อแม่เนาะสบายดีน้องจันสบายดี ดอยโอ้ม oh, ื si ้อนี้ตากนําไม้เนาะนี <anyway> <met> ้เนาะฟ้าสวยขึ้นสวยขึ้นเนาะขบใจงามขึ้นกว่าเก่าหลายเนาะอืดอยเอาเฮาตกปีนมันบ่นะดอยอืถ้าบ่ปีนมันก็นั่นเฮงเนาะดอยอืมาดังไฟใส่บ่พี่น้องไฟยังฮนอยู่เด้อคั่นกุมๆอยู่พี่น้องอืเอาดังเฮงบ่ได้บ่นี่ เลยนะน้องว่าสซีดังๆหนึงเด้อย่าไม่มันมันจับเสียงบ่ได้ลยกเฮาดังแห้งแล้วมันมันไหมเนาะดยอ๋อเอออันนี้ต้องใส่อันนั้นน้ำเนาะนี่อันนั้นไม้นี่ดยใส่อ๋อดำมันตามคอนเทอกเล็กนไงโดยเอาะคอนเทอร์เล็กน้ำสีดำโดยอ๋อสาเหตุที่ใส่ไม้เนี่ยเนาะใส่ไม้ตะไคร่นี่ ไม้กระเตะเนี่ยนะพี่น้องเอ้กันบ่ให้มันดำเนาะแล้วก็คามันมันฮอน์ซังกะซีนี่เหี้ยมันซิไม้เนาะว่าไงใช่ปะอืมโอ้สลาดเลยน้องจันเนาะโดยโดยปีนตลอดมันบ่ยปีนพริกมันตลอดอ๋อโดยโดยสาวงามน้าหักพี่น้องไอ้โอ้ยดูมันแไปคลิปวิดีโอก่อนบรรลัดกรรมธาตุอ่เพิ่น หักไม่ฟอยพี่น้องเอ้หักพี่น้องท่านใดบ่ได้บ่ท่านได้เบิ่งเนาะการย้อนกลับไปเบิ่งได้เด้อนกจันทร์่านหักไม่ฟอยเนาะเก่งนะพี่น้องเอ้ไม่ฟอยหรือว่าไม่กวาดพื้นขายนะผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติเนาะก็คือแขมนะดอกแขมดอกหญ้าครับวิดีโอนี้บารัดมหานกจันทร์ครับเจ้อนกจันทร์ตากมาองไม้เฮงเนาะน้อไม้เฮงน้งไม้ไผ่เฮงเนี่ยนะ นองไม้ไผ่แห้งนองไม้ไผ่ย่างอะนะโอ้แดดออกพอดีให้มันแห้งไว้แล้วมันนี่น้องจันเนาะดยมือเดียวม,มือเดียเนาตากในแห้งบอกขายได้บ่บางอันก็แห้งบางอันก็แห้งด้วยดย้วยน้องจันเโคตปนคนไปหาเองเลยวันนี้แม่โอ้ไปกับผู้ใดไปหาน้ำแข็งก<ำ>ับแม่อ๋อหาน้ำแข็งกับแม่เนาะด้วยโอ้ ยิ้สวยนะฮะซะด้วยดูมันอีกหน่อยไปไก่ปะน้องกะหาแถวนี้แหละหาแถวนี้แล้วอ๋อแถวนี้เป็นป่าอยู่เนาะมีแต่ป่าไม่ไผ่มาแถวนี้พี่น้องโอ้บรรยากาศดีเนาะอาบางของน้องจังโดยโดยเท้าห้อยแขมบ้านนี่แหละอ๋อยังพอได้อยู่เนาะโดยใส่กระฟุ้ยเดี๋ยน้องนี่เนาะโดยไปผ่ากระฟุ้ยฮนอ๋อผ้ากระฟุ้ยมาแพ้เ็สบอลตากเนี่ย ่างไฟอยู่พื้นเนี่ยมันหอนมันเนี่ยมันหอนแล้วมันก็เลยแห้งอืมมันนี่มีกะเบ่งสิได้จกโลมันน้องก้อนแต่สำลนึงหรือ2องโลนี่ล่ะมันเมาณมันเบาบันก็น่าดยอ๋อประมาณหนึ่งถึงสองโลเนาะโดยอ๋อโดยโดยโดยน้องม่านพักเฮี่ยนมันเสาร์วันที่แล้วเหตุแบบนี้เลยเนาะไปหาเนาะไหม หาน้ำไม้แล้วก็ทักฟอยแครปฟอยยางหั่มเนาะอ๋อทีวิดีโอก่อนบารับถ่ายเอาพี่น้องเอ้มาเออมาเลาะลินเลาะเที่ยวโดยพอได้เงินไปเอาเฮียนเนาะเลยนกจันเฮียนอยู่ห้องมอซี่มอซี่เนาะเราว่ากับบารัดอันีวิปิอกรอนนั่นโดยเฮียนอยู่มอซี่มอซี่โปนและพี่น้องเอ้โดยอ ค้นขาวเด้งพี่น้องเอ้อาจารย์ขนขาวเด้งขยันขนาดเลยอ๋อฮต้องซุ่มไฟบ่ให้มันมอดเนาะโดนซุ่มไใจโดนซุ่มไใจอืมโดนอ๋อโดมันชักไผ่เด้สิโชคดีเนาะสิได้เป็นแฟนสิได้เป็นภรรยาในอนาคตยังอีกสามปีพี่น้องเอ้อีกสามปีก็เฮียนจบแล้วบบบนี้เฮียนจบก็ไปต่อวิชาอาชีพเ <tiene S 1> <Mayor. S 2> ลย มักน้องมากควาฝันเขาน้องจะเป็นอย่างเช่ติวาเหียจบอะไรนี่ยั <c oughs> ยงโฮโหเลยบ <c oughs> ะเดียวว่ามีสิ่งที่มากเลยเป็นแพทย์เป็นหมอเป็นทหารตำรวจเป็นคู่อาชีพค้าขายเ็ดธุรกิจนักลงทุนที่บรัทเสนอมาในมีตัวมากอย่บ่คือพอวะ <c oughs> หนึ่งแพทย์สองทหารตำรวจคู่แพทย์หรือหมอนะ นักธุรกิจนักลงทุนก็ค้าเน่ค้าออนไลน์ซาวหน้าซาวสวนโู้ป oh, ันเลยเนาะวันนี so ้ปันกุ้มเหรอเจออันน yeah> ั้นเนาะซอกแนววีเนาะอันน oh, ี้มาวีมาพันโอ้หุ่นกระดีเด้อพี่น้องเด้อดอยดอย ดีเลยตามสบายเอฟเฟกตนอ้องสร้างเอฟเฟกเอฟเฟกควันเลยพี่น้องโอ้ดีลูกบบวาดเลยเอฟเฟกควันน้องจันยังมีอีกเลยน้องสาวคนหนึ่งพี่น้องเลยเดี๋ยวบรับสีเฮ็ดคลิปอีกคลิปหนึ่งน้อไปคลิปต่อไปพี่น้องเลยเดี๋ยวรอติดตามภาพส้มน้องกันได้พี่น้องนะคลิปวิดีโอทัดไปนอ้อน้องวัดนาน้อยมาฮัก โอ,โอ้โอเพ่กันเลยพี่น้องเลยสองพี่น้องเนี่ยดูสีกันเลยคุณกระดีนาะกระดีเป็นดับแพงเลยทรงเฮียนเลยครับผู้ใดอาสา,าสมัครอยากเป็นอยากได้เป็นภรายตองทรงน้องเฮียนมารับจะรับสนุนไหมยังอีกสามปีเนาะเฮียนจบมอจดและก็สทรงน้องเฮียนต่อให้จบอ่าวิทยายลัยวิชาสี ช่วยให้น้องได้มีอาชีพเพ็ดเนาะมีอาชีพเพ็ดมีงานทำมีอาชีพสมบูรณ์มั่นคงแล้วับแต่งานได้สร้างครอบครัวได้แต่ว่าคนอื่นต้องต้องเคลียร์เนาะต้องเคลียร์ใจของน้องจันทร์ให้สนะก็ได้เคลียร์วาสนะครับคือว่าพาไปนอกผู้ใด ตนาคุณนัน,นใดเนาะพี่น้องนาอในอนาคตจะว่าเบิ่งๆกันไปพี่น้องเลยต้องรอท่าฮะนะถ้าผู้ใดมักเนาะถ้าผู้ใดมักน้องจันเนาะต้องรอท่าพเพผื่นจบคุณและวิทยาลรไปเลยหรือจบปริญญาก็ดีเนาะเพื่อจะได้มี อาชีดเฮ็ดเลียงตัวเองได้เนาะแล้วจังร้าขอบบ้อรัวมาเนี่เพราะว่านอกจับมีน้องหลายคนเนาะสามคนหึสองคนสองคนแล้วมีเอือีกคนนึงเนาะแล้วก็มีอีกลูกลูกแม่ไหม่ลูกแม่ไหม,ม,ไม่สามคนเนาะลูกแม่ไหมสามคนเป็ดเจ็ที่น้อง,ง้เป็ดเจ็ดคนบแบบนี้นะ ลูกแม่ไม้สามคนแล้วแล้วไอ้น้องที้งของนอกจั่นี่ชี้คนบวกเข้ากันเป็นเกศลูกแม่ไม้เนี่ยคนนึงมันเป็นอันนั้นบ่เป,นเป็นพิการโดยอ๋อเป็นยังเกิดประเทศปะเป็นยังเกิดเป็นแต่เกิดเลยอ๋อตอนนี้อายุเราประมาณจักปีใ่แหละสำสาวไปนี่ละ่ะโอ้เก่แล้วเนาะดยผู้ชายที่คือว่าได้ยินแม่น้องว่าแม่ผู้ชายอ๋อ แสดงว่าละผู้น anyway? ั้นเป็นอายเนาะน้ออายุแก่กว่าน้องเลยน้องอายุสิบแปดปีผู้นั้นเป็นอายเล่นเราย่างได้ยุบบ่ยางหมดได้เลยอ๋อนอนตี่เตียงเลยโอ้ด้วดยเดี๋ยวคลิปต่อๆไปน้องจำผ้าบาลับขึ้นไปเบิ้งเลยเถอด้วยด้วยแล้วนอนอยู่เฮือนหลังพุนหมบอแคมซี่พุนอ๋อปลาเฮือแต่เฮือแต่น้องฮอนเนาะ ประมาณจักนาทีน้องจังอันนี้นะจังเฮาจังปีนเท่านึงหน่อไม้นี่ยดดนเนาะดนเนาะน้ำงามเลยเนาะน้ไพ่ยน้ำไม้ไผ่พี่น้องเยกำลังวอร์ดเบบูน้ำไม้แห้งจังวอร์ดใดๆเนาะน้ไม้ไผ่แห้งเลยเข้ากับบรรยากาศเลยเนาะชีเซ่น้องกับชีน้ำไม้แห้งน้ำไม้ยางเนี่ยเข้ากันเลยชีเรีองคือกันเลย ฟ้ามือดำมาเลยมืองามๆดำมาเลยพี่น้องเอ้สาวโมซีสาวโมซีมื่อวัดจันร์ <c oughs> ศฆษนาไพเดชไดอพอ้พ่อเนาะได้เป็นแฟนน้อง <c oughs> อนาคตไทนาก็ได้ขุดให้ไทนามีนาเฮตสซเบิร์หมานพี่น้องเอ้ตอกจกขับรถไทยครับรีเต็ก ใช่ให้ทายหน้าคาดหน้าได้ได้พี่น้องเอ้ยความเก่งนะนะซอยพ่อเนาะคลิปวิดีโอตอนบารลักเคลมาถ่ายปีการเนี่ยเจอกับพ่อตาเนะาเนะพ่อตาของเอฟซีอะไรพ่อตาพ่อเนาะได้น้องจันเนยแล้วช่วยเอาะจันแล้วกับพ่อห้งแล้ววะพ่อตาการสุขภาพบกค่อยปันไดเนาะช่วงหลังๆเพิ่นเพิ่นเป็นยังวะช่วงนึงประเทศที่เรียกนักบันไดห้างอ่อนะพ่อน้องจัน ก็อบอาเพือนว่าเจ็บเจ็บหมานอย่างไรเจ็บแอวบอเจ็บแอวนี่แหะเจ็บแอลเจ็บนิวบ้วบอเราเป็นอย่างไรเราเห็ดเลือกนักก็ได้เป็นนิ้วแต่ก้าวห่างเราเป็นเซตติ้งเป็นเซตติงต้งเนาะอ๋ะอช่งระยะเราปาเซตติง้งท่านเราได้น้องจันทร์ชวยน้องกักกบเพื่นเป็นครับรถไทยแต่ตอนนั้นเลยบอจตอพอเจ็บบอโดยพูดได้ว่าเรา่สบายนะเห็ดเลือกไรเฉยก็ได้เฉยแต่จำเป็นต้องเคียนเห็ดเคียนไถ่น้ เรากะสอนให้อ๋อตอนพอ่อ,พอสบายเนาะโอยจะเป็นน้องเป็นต้องได้่วยน้องวันนี้ก็เลยเฮียนครับรถไถตอนนั้นพอสอนให้เป็นเลย,ยอ๋อดย,ดยเนาะว้คลิปต่อต่อไปเนาะไปแก้ฟื <S 1> <1> <S นอย่าบลัดขนซ่วยขดฟืนซวยแบกฟืนซ่วย,วยขึ้นรถอีแท็กให้นอกก้นองจันเป็นคนขับให้ให้นี่ก้าหน้าอยู่ใกล้ๆกันเลยมันวะ ให้อยู่ตั้งบอโดยอ๋อหน้าอยู่ตั้งให้แม่จะเฮ็ดอยู่ในผู้ํามผู้อ๋อให้เฮ็ดอยู่ผู้พุ้นโดยไก่บ่ไปให้น้องบ่ได้ไก่ไนได้รถถทยไปหอดบอโดยอ๋อน้องขับไปได้บ่ไปให้ยังไ่ได้ขับเทือ่อ๋อบ่ท่านขับไปให้เทือโดยขับไปหน้าได้บอโอพอได้ย่พอได้นะโอ้ไปเอาอยู่หน้าก็ได้มีบ่าพื้นแถวหน้า บ่มีเดยแล้วอยู่หน้ามีมีปปูกอย่างไรอยู่หันมีบอกกล้วอยกลงยังอ,อืมีอ๋อไปตัดกล้วยก็ได้เอารถไไปเอากล้วยไปตัดกล้วยดยไปตัดกล้วยน้องเลี้ยงหมูอยู่บะเดยเลี้ยงหมูเนาะพอดีไปตัดเอากลก้วยมาเกลือหมูเดีย๋ยวรับรถไถโซ่ให้บรรับเบิ้งบรรลับจะเบิ้งความสามารถในการขับรถไถ <laughs> เดี๋ยวจะน่าก็กหดเข้าแล้วน้องหดเข้าเกี่ยวเข้าแล้วเดยว พื้นนี่เต็มนอกไสดรถไใช่ป่าวว่าเนี่ยมือมืดกระแห้งอ่อพอสะบัค์แล้วว่ะมือมือกระแห้งขนาดอันนั้นลำไผแห้งค่ะอ๋อกระดังไฟแห้งเนาะแบบมันเหี่ยวแบบนี้แล้วก็ตากแดดอีกอ๋อด้ยอเงี้ยทำอะไรจำเนื่องเนาะลาไปตากแดดอีกอือทำมันงามเนาะมันเรืองงามเลยคาเตก กรตากแดดได้ไดมันง่ามเลยเหลือนมาใหม่แหงเลยมันนี่ขายโลหนึ่งถ่ายน้องนึ่งเจ็ดสิบห้าพันโอ้แถวนี้แพงเนาะเจ็ดสิบห้าบริษัทน้องว่านว่าน,นี่เนาะอยู่บ้านน้องคูณนั่นพอคาเขา,ขาไปซื้อบ้านอนะโล่หนึง 60, ่งหกสิบพ<ะ>ันคีบซื้อถือเนาะอยู่หันเนาะสองหนึ่งกับเจ็ดสิบคือกันแล้วว่างลงเลยวะอ๋อยู่นี่เจ็ดห้าแปดสิบพันแปดสิบสองพันออถ้าก็ลงสองสามมือนี่แหละ โดยคนไฟเขาตาน้องเนาะเสียบตานเนาะเฮ็ด <laughs> ได้จากได้เงิน,นเนาะคนไฟก็สู้เนาะคนไฟเขาตาเสียบตาอยู่กับมันนี่หลายนี่หน้าก็จะดำมาได้คนไฟมันอุดเลยพี่น้องมันฮอนนะแต่ว่าน้องจันบุกเขี้ยวเน้ <laughs> บอบุกเขี้ยวกับหน้าดำเนาะขอแต่มีเงินเนาะเฮ็ดเนีได้ทิได้เงินละเฮ็ดเนาะ สูขนาดไปหาแบกมาโอ้ยนักตะแถ้ยได้พี่น้องอยแบกน้ำไม้ดิบเนี่ยแบกมาอ่องมาเนาะไปหาอยู่ปา่าคันมาล่างคันมาทางรถจักรไปหอดแค่นี้เนาะใส่รถจักรเนาะเอามาใส่รถจักรรถซักอ่ารถจักรเกมารถจักรรถมาใส่์เกมามือกระดำมอะไรน้องเอ้ยอาบุปเป็นยังนอ่องเพื่อเงินเนาะเพื่อเงินเพื่อพ่อเพื่อแม่เพื่อ ครอบครัวน้องนองโลนึงเจ็ดสิบห้าพันโอ้แถวบ้านนี่มัเนเขาซื้อแพงเนาะคือว่าละทางมากมันสบายแน่นอนนึงเนาะอตอนแรกไปแต่ตอนแรกนี่บอกไปนอนอยู่โรงเฮียนนะว่ไปตอ่อเสารมืออ่อวานต่อเสารมือ่อวานเราไปแต่เช้าเนาะอ๋อวันนี้เป็นวันอาทิตย์พี่น้องเลยโดยต่อเสารมื่อวานเราไปเฮียนไปนอนกันเลย มัดสุกหลังจงกลับมาเป็นบ่วยปกติเนาะดดโดยโ้ยวันกำลังดีเลยโลหนึ่งเจ็ดสิบห้าันกีบเนาะชีโลก็ไ้เจดแสนห้าหมนกีบมัดมัดทาบนี่นี่สิได้อยู่ประมาณโลหนึ่งคืงอ2โลเนาะบกเกิน2โลเป็นบ่ด้วยวันห้งขนาดนาะองจาบเนาะกุกุ้มเลยแบบเป็นเอฟเฟกแล้วนะ <laughs> อันนั้นสวิงนะฮะเนาะอ๋อปีซาป่าแม่นผู้ใดไปซ้อนนอกจากซ้อนเป็ปดมาโอ้เมนาเด้อยังเมนาพาบาลัดไปซ้อนเด้อบาลัดจะเบิ้งช่วงนี้คนนี้ช่วงนี้นำคุณแน,น่น้องจันเนาะช่วงนี้นำคุณแน,น่คือสิได้อาซ้อนตามแคบมันฮะเนาะโ,โอ้โอเคโอเค บลูเดอร์ตอนบ่ายตอนบ่ายเดอร์บรรับเข้ามาอีกพาบารับไปโซนน้องว่างอยู่บ่แถวนี้ป่ามันพอได้อยู่บ่มันบ่ได้ปันใดบ่ได้ปดันใดบ่เกิดอ๋อควันขนาดพี่น้องเอ้ยนี่แหละบุ๊มเอ็นเรื่องง่ายเลยพี่น้องเอ้ยเพื่อจะได้นำไปขายเนาะ ก็จะได้เงินมาพี่น้อยสู้หน้าดำตาแดงนะ้องลองดังไฟยางนี่นะ้องมันจังแห้งไว้อย่างนะ่าขมไมยแล้วก็เพื่อเรดูนี่เรดูฝนตกพี่น้อยมันต้องเฮ็ดแบบนี้เนาะแล้วก็มุ่งผ้าบัดต์นี้คาบอนมุ่งเราคนห้ามกันแล้วบุ้ยขมไมพี่น้องเยมันต้องได้มุ่งเนาะแล้วก็ดังไฟยางนี่กระเด็นแห้ง,แ,งแล้วก็ออกตากแดดนน้ำสิน้อยแต่สุดนใหญ่จะยางป้าแบบนี้แหละมันแห้งเองมัน ใส่กระเบืใส่ภาพนี่จนหอดพลเรเนาะเดือดซิฟแล้วสลายเนาะเดือดซิฟแล้วมืดอย่นีเนี่ยนี่ก็หาบา่ได้แล้วคนหลายแลายคนในบ้านนี่ก็อ๋อคนหาหลายนะเนาะเขาเรียนว่ามีที่ดินตัวเองแล้วเนาะ มีที่ดินตัวเองละปูกไว้เลยล้านเนาะเราดูนี่ละเก็บขายป้าเนาะมีอะไรครับขนาดอะไได้พี่น้อง,งมันขึ้นราคาสูงสุดตอนนั้นโลนึงเท่าไหร่ตอนหัวปีแถวนี้นะแถวบ้านน้องแต่หัวปียัง่ว่าท่านได้ไม่ได้ไม่ลายนี่วะโดยประมาณเส้นหนึ่งนี่แหละโลนึงอ๋อแต่่ได้ขายดอก ประมแสนนึงได้ะแสนหน่งได้ขายแค่โลแปดชิพมาและประมาณแสนหนึ่งเนาะแสนหนึ่งแหละได้ขายแต่โลแปดชิพบรรจุดท้ายเป็นอะไรมไม้เด้ตอนนั้นนะอ๋อตอนนั้นเฮ็ดบ่ทันเนาะตอนมันขึ้นโลละแสน,นเนาะโอ้ยบานมังคูนหั่นโลหนึ่งแสนเศร้าตอนหัวปีนะเขาซื้อตั้งกันเนาะจ้างในหาบ้านมางคูนกันกนบโบไก่ประดาพี่น้องประมาณน่าจะ แปดลักประมาณนั้นละประมาณเจ็ดแปดกิโลเมตรพี่น้องเลยแต่ว่าทางเข้าบ้านโค่นมันสัญญกต่อเข้าบ้านนี้พี่น้องโลหนึ่งแสนสองเมื่นกีบหน่อย, 1, 000, 20, 000อยแสนเศร้านะตกเป็นเงินบาทกับประมาณสองร้อยบาทเนาะมันเดี๋ยวนี้เงินเฟ้อค่าเงินกีบเฟ้อนะต่อมาก็ลดลงลดลงเดี๋ยวนี้เรือโลหนึ่งหกสี่พันกีบ ขับอยบ้านน้องนี่ครับเขายังซื้อสูงอยู่เนาะตัวหนึ่งเจ็ดสิบห้าพันดับนธรรมดาเนาะน้องจัดเนาะน้องกลางเฮียนอยู่มอซี่พี่น้องไงสถานะตอนนี้คือโสดเนาะท่านมีแฟนเพื่อเนาะให้กับโบฟาวให้มีเนาะตอนนี้ถ้าผู้ใดมากสนใจน้องกะรอทาด้วยพี่น้องด้อต้องรอทาให้น้องจบปาิญญาก่อนหรือโจบ,บิธัาไลยก่อน มีอาอซีเต,ตัวนี้เชีเอ่ออกไปตากนนอก,กน้อตอนเลเน้อตอนบ่ายเด้อ้าาลัดลงไปซ้อนเด้อข้าได้ป่าบาลัดชืช้อเอาเลยแงลงวันนี้แกลงน,นี้ตอนบ่าน้องว่างวะน้ำมันเลืกน้ำเลกบอกขาซอนตามเข้มมันได้บอกมนได้แบบมันมันมันบนด้คุเลยอ๋อน้ำมันบริคุณ มันนำคุณโมเลคุนะ้นเนาะอ๋อตึ๊กสะดุง้งตึก๊กนี่เนี่เป็นตากี่ปะบรายเนาะน้ำมันลายพนะุทเนาะน้ำมันลายก็ได้ขัทาว่ามันคุ้นผลตกใหม่ๆเนาะอือตอนนี้น้ำใสแล้วมันคุ้นแน่ใสแน่แบบคุ้นแน่ใสแน่น้ำม่วมม่วาอ๋อกระเทิรนเนาะเลยเลย ควันเนาะต้ติดจนอดตัวนนอบักไงโอแล้วเาเอาใส่นี่ออาไปตากโคตรควันเลยน้องไปเห็นอะไรคือวอาควันคักแต่ว่าเอฟเฟคไปนองเอฟเฟกต์วยนด้ด้ สำหรับพี่น้องท่านใดที่เข้ามาติดตามรับส้มคลิปวิดีโอนี้กับฝากพ,พี่น้องซอยเบิ้ลโฆษณาให้บริษัดจบๆเดอ้อเพื่อเป็นกหลังใจให้บริษัดได้เฮ็ดคลิปในครั้งต่อไปเนาะสร้างสรรค์สิ่งดีๆน้าเมารูปภาพคลิปวิดีโอสาวน่าหน่าห่างมาฝากพี่น้องทุกท่านเนาะแล้วก็ที่สำคัญซอยกดไลค์กดติดตามในเด้อแล้วกดซับสไครป์แล้วกดแชร์ออกไปเนาะเพื่อเป็นหลักใจให้บริษัดนเนะาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้เดาพี่น้องเด้อเจอกันใหม่คลิปวิดีโอถัดไปเนาะคลิปวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนสบายดีสบายดีน้องจันสบายดีบ๊ายบายไปลูเมียงหรือเปล่าจู้แล้วเด้อจันจูก้กาแฟเลยจู้ภาพเลยอุ่นเลือนทำไมดำาเลย แต่ต้องเป็นนี่เนาะแตงตีตาเขาต้องสารอห้างไว้นี่เนาะตัวนี้ตัวฟัดเข้าโันนี้ตัวนี่ตัวฟัดเขา้าห่อนเขา้าห่อนเข้าเปลือกให้ตัวรีบมาลงในห้างเอาไว้ให้ตัวรีบใ,ให้ห่วงมันค้างอยู่เทิมนะเม็ดเข้ามันอรอลงนัดตอนระดับการฟัดเทาห่วงเทานะ